สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่เข้มข้นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงสถานการณ์ที่เอ่อข้อมูลข่าวกรองมันเหมือนจะสมบูรณ์แบบละ
ครับ เป็นเรื่องของฐานทัพ Dark Crow ใช่ไหมครับ ที่หน่วย Hesla ได้ข้อมูลมา ดูเหมือนทุกอย่างเรียบร้อยดี
ใช่ค่ะ แต่กลับมีคนหนึ่งที่ยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจว่ามันยังไม่จบแค่นี้แน่
อือหือ จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือความขัดแย้งระหว่างข้อมูลที่ได้กับสัญชาตญาณส่วนตัว มันนำไปสู่เรื่องราวที่ซับซ้อนมากๆเลย
ๆ ค่ะ ตัวละครหลักของเราเนี่ยเขาไม่เชื่อข้อมูลที่ได้มาง่าย ๆ เลย เขาตัดสินใจเอ่อพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อืม ลุยเดี่ยวเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเล่าว่าเขาแอบออกจากฐานตอนกลางคืนเลยนะ มีอุปกรณ์พิเศษด้วย ทั้งปืนไรเฟิลเก็บเสียง ทั้งเครื่องตรวจจับแมงมุมกล
โห เตรียมพร้อมเต็มที่เลย การใช้แมงมุมกลนี่ก็เพื่อหาตำแหน่งยามใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อจัดการจากระยะไกลด้วยปืนเก็บเสียง
ใช่ค่ะ ต้องเงียบที่สุด แต่เรื่องมันก็ไม่ง่าย เพราะเหมือนฐานทัพเริ่มรู้ตัวนิด ๆ แล้ว แล้วก็ส่งหน่วยลาดตระเวนออกมา
ครับ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น ทำให้ต้องเคลื่อนไหวเร็วขึ้น แล้วก็เกิดการปะทะขึ้น
ค่ะ มีการเผชิญหน้ากับยามคนหนึ่ง สู้กันแบบเร็วๆ แล้วก็จุดนี้มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากคือเครื่องจำลองใบหน้า
อ๋อ อันนี้ล้ำมากเลยครับ ทำให้ปลอมตัวเป็นยามคนนั้นได้เลย รหัส เอช สอง สอง สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็อาศัยจังหวะเนียนๆเข้าไปกับขบวนรถที่กลับเข้าฐาน
ใช่ค่ะ พอเข้าไปข้างในเอ่อทุกอย่างมันก็ตรงกับข้อมูลที่ได้มาเป๊ะๆเลยนะ ทั้งแผนผัง ทั้งโครงสร้างฐานใต้ดินในถ้ำ
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันแปลก ถ้าข้อมูลถูกหมด ทำไมตัวละครหลักถึงยังรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติอีกล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ เขาสังเกตเห็นว่ามีการเตรียมอพยพ แล้วก็ได้ยินยามคุยกันเรื่องที่เอ่อเฮอร์สลากำลังจะบุก
อือหือ นี่มันเหมือนกับว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเหยื่อล่อหรือเปล่าครับให้ตายใจว่ารู้หมดแล้ว
น่าคิดมากค่ะ แล้วเขาก็สังเกตเห็นห้องเก็บของห้องหนึ่งที่มันสะอาดผิดปกติ แบบว่าสะอาดเกินไป
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
มันก็นำไปสู่การเจอประตูลับ แล้วก็ค้นพบว่ามีฐานชั้นในซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห ซับซ้อนจริง ๆ แสดงว่าข้อมูลชุดแรกที่เฮสลาได้ไปนี่ คือตั้งใจปล่อยออกมาเพื่อปิดบังฐานชั้นในนี่เอง
ใช่เลยค่ะ แล้วเขาก็สะกดรอยตามช่างเทคนิคสองคนที่ออกมาจากฐานชั้นใน ขโมยบัตรประจำตัวแล้วก็เอ่อล่อออกมานอกฐานเพื่อสอบปากคำ
ได้ข้อมูลสำคัญมาเลยสิครับทีนี้เกี่ยวกับโครงสร้างสองชั้นกับแผนอพยพของพวกระดับสูง
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์ข้างนอกก็เริ่มวุ่นวาย ทีมที่ฐานชั่วคราวก็เริ่มกังวลว่าเขาหายไปไหน แล้วทาง Hesla เองก็เริ่มสงสัยตัวละครหลักแล้วนะคะว่าอาจจะเป็นสายลับสองหน้า
ครับ ความไม่ไว้ใจกันระหว่างหน่วยงานนี่เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับในเรื่องแบบนี้ ยิ่งสถานการณ์กดดันยิ่งเห็นชัด
พอตัวละครหลักติดต่อกลับไป แจ้งเรื่องฐานชั้นในเนี่ย ผู้บัญชาการข่าวของ Hesla กลับไม่เชื่อค่ะ แบบว่ายึดมั่นกับข้อมูลเดิมมาก
อ้าวไม่เชื่อเหรอครับ ทั้งๆที่มีหลักฐานใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็สั่งโจมตีทันทีเลย โดยใช้ข้อมูลชุดแรกนั่นแหละ ไม่สนใจเลยว่าทีมยังอยู่ใกล้ๆแถวนั้น
โอ้โหการตัดสินใจแบบนี้อันตรายมากนะครับ คือไม่ยอมรับข้อมูลใหม่ หรืออาจจะมั่นใจในข้อมูลเดิมเกินไป ไม่ยืดหยุ่นเลย
นั่นสิคะ กลายเป็นว่าพึ่งใครไม่ได้เลย ตัวละครหลักก็เลยต้องวางแผนสอง ส่งทีมใหม่เข้าไปอีก
ส่งใครไปครับคราวนี้
หลินเย่ากับแลมเบิร์ตค่ะ ใช้ข้อมูลกับบัตรที่ยึดมาได้นั่นแหละ ปลอมตัวเข้าไปในฐานชั้นใน เพื่อหาข้อมูลเส้นทางหลบหนีให้ได้ก่อนที่การโจมตีจะเริ่ม
เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ เพราะฐานทัพน่าจะระวังตัวแจแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่
แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ค่ะ ในจังหวะที่ทีมใหม่กำลังจะเข้าไปในฐานชั้นในเนี่ยเอ่อสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลย
โหดังทั้งฐานเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกับประกาศว่ากองทัพ Hesla มาถึงแล้ว การโจมตีกำลังจะเริ่ม คือทีมแทรกซึมติดอยู่ข้างในเต็ม
โอ้โห สถานการณ์เข้าตาจนเลยนะครับ ทีมก็ติดอยู่ข้างใน การโจมตีก็กำลังจะเริ่ม แล้วฐานทัพดาร์คโครล่ะครับ เตรียมรับมือยังไง
ๆ นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะ ว่าของขวัญชิ้นใหญ่ที่ผู้บัญชาการฐานทัพเตรียมไว้คืออะไร
ครับ แล้วการตัดสินใจที่ดูรีบร้อนของผู้บัญชาการข่าวนี้ล่ะ จะนำไปสู่ชัยชนะจริง ๆ หรือเป็นการเดินเข้าไปติดกับดักสุดท้ายของศัตรูกันแน่ อืม น่าติดตามมาก ๆ ครับ